เปิดเทอมวันแรกก็งานเข้าเลย อุ้ย อันนี้เข้าเยอะกว่า เข้าถึงใจ เพราะเจอคนน่ารัก ก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้สิครับ จะรออะไรเล่า
เงียบหน่อยตะบ้องนี่ห้องสมุดนะ
ไม่แคร์เกิดมาเพื่อถ่ายรูปเธอ
จานคะ
มีอะไร
ดูโน่นน่ะ
เฮ้ย ฟ้องจริงเหรอเนี่ย
อืม
เอา iPhone มา
อืม
นี่ครับอุ้ย
อืม เล่นกับใครไม่เล่น
นี่ความแค้นลุมเร้า คนน่ารักแต่ใจร้าย ต้องโดนลงโทษ ขอเลือกรูปก่อนนะ นี่ขี้ฟ้องใช่ไหมได้เลย ต้องโดนแบบนี้แบบนี้ นี่บทลงโทษเสียสับต้องส่งไปโจมตีทางอากาศแบบนี้ เดี๋ยวโดนแน่แน่
เฮ้ยใครส่งอะไรมาเซอร์ไพรส์อีตาบ้องส่งอะไรมาว้ายแววแบวจัง <laughs> เล่นไรแมวแมว <laughs> หัวเราะอะไรเธอนี่ห้องสมุดนะเงียบ เงาซึมเลย
แบล่โดนซะบ้าง
เด้โดนแล้วไง
วาดรูปเล่นต่อดีกว่าอืมเอ๊ะเอ๊ะใครส่งอะไรมาอีกเนี่ย อุ๊ย อะไรนะ ลองจิ้มดูสิ เว้ยโต๊ะกระจายหมดเลย ภาพขยับได้ อุ๊ย หญิงกวักมือเรียกแสดงว่ามีใจ อ้าว
อืมอืมอืม
พยักหน้าให้ด้วย ถ้ามีใจต้องขยับใกล้ๆ จะได้ไม่ไกลใจ
ปรองดองเป็นวัยรุ่นที่ดีจริงๆเปลี่ยน status รับเปิดเทอมซะหน่อย
ดูทันกันไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาดูเบื้องหลังกันดีกว่า พระเอกของเราเห็นสาวมิ้นน่ารักจึงถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายรัวไปหน่อย เลยเผลอทำเสียงดังในทอย เลยโดนยึด iPhone แต่ภาพถ่ายยังอยู่ครบ เมื่อถ่ายภาพด้วยอุปกรณ์หนึ่งภาพ ก็จะไปเก็บในอุปกรณ์อื่นๆ ด้วยทันที ทอยก็เลยมีภาพถ่ายของมิ้นมาวาดรูปแกล้งได้ วาดเสร็จอยากส่งแกล้งมิ้นแต่ไม่มี contact ของมิ้นก็ไม่เป็นไร สามารถส่งผ่าน AirDrop ได้เลย พอรับปุ๊บ รูปก็จะเปิดขึ้นมาบน MacBook ของมิ้นแบบนี้ ถ้าอยากทำ Live Photo เหมือนที่มิ้นส่งหาทอย ก็ทำได้ง่ายๆเลย แค่กดปุ่มไลฟ์ก่อนที่จะถ่ายภาพ แล้วก็ถ่ายภาพที่เคลื่อนไหว ภาพที่จะได้ก็สามารถขยับได้ เปิดเทอมใหม่นี้เรียน เล่น ทำงานกลุ่ม แบบต่อเนื่องไร้รอยต่อกับ iPhone iPad และ MacBook สอบถามโปรโมชั่นพิเศษที่ iStudio ทุกสาขา